สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผม
น็อต
โน้ต
เด้งเด้ง
เด้งเด้ง วันนี้เราจะมาทำอะไรกันวะน็อต
วันนี้เราจะมาจกแพ็คเขียวนะทุกคนนะ
ไอ้ตรงเขียวเนี่ยเหม็นเขียวเลย
เขียวหรือขี้เอาดีๆ
จะเล่นอะไรเนี่ย
ไม่รู้
โอ้ยโอเควันนี้เราจะมา จกแพ็คเขียวที่พี่โคเอามา เล่าใหม่ไง แพ็คใหม่เล่าเก่าเฮ้ย เดี๋ยว
อีกหน่อยนี่จะเป็นเหล้าขาวแล้วนะ
เฮ้ย ไปเมาซะแล้ว
มาไม่รอช้าดีกว่า
เขาเรียกแพ็คเขียวแพ็คหนูนะแพ็คเก่าอ่ะแพ็คเก่าแต่เอามาเล่าใหม่ แพ็คเก่าเอามาเล่าใหม่
อ๋อ
ตบมือทำไม
ไม่รู้ตบไปก่อน
ไม่รอช้าหรอก
ไม่รอช้า
สุ่มเลยเนาะ
สุ่มเลย
วันนี้เรายอมเสียทองนะทุกคนนะ ยอมเสียทอง เพราะว่า มันน่าสนใจมากมันน่าสนใจมากๆเลยเดี๋ยวจะกดเข้าไปให้ดูนะว่ามีใครมามั่ง คือมันน่าสนใจจริงๆ นี่ นี่ ดูยัง ยังไม่ถึงเลยไปพูดซะแล้ว
นี่ ถึงแล้วไง
นี่ตัวที่น่าสนใจดู
เฮ้ย
ใคร
เออร์ลิงเฮเลน
เออร์ลิงฮาแลนด์ ต่อไปใคร
เอ็มเปเป้
ไปรวมกันกับเปเป้ปอประมุกซะแล้ว เอ็มปาเป้
อ๋อ
ต่อไปใคร
แมท ขี้นี่
ไปว่า
ตัวลงอีก
ระดับโลกเลยนั่นน่ะ
โทษครับโทษอันนี้ผมหยอกเล่นนะเป็นมุกเฉยๆไม่ได้ว่า
ไม่ได้ตั้งใจนะทุกคนนะแมสซี่คือ3ตัวเนี้ย คือไม่จัดไม่ได้ปกติผมไม่ใช้ทองนะ แต่มารอบนี้ ผมขอใช้ทอง ยอมเสียทอง เพื่อให้ทุกคนดูว่า3ตัวเนี้ยผมจะหมดเท่าไหร่
ก็อย่างว่าแหละของมันต้องมีครับ ต้องจัดซะหน่อยครับประหยัดทำไม
คือมันมีหลายตัวที่ น่าสนใจเลยนะคือไม่ใช่แค่3ตัวหลักนะมีลองลงมาก็มีเป็น ดีเคนไลท์เดอะยอง
เดยอง เคน
เคน
ซอน
ซอน
โอ้ยก็ถือว่าดี
ไม่บอกนูนเยสบ้างเหรอ
ไม่อะ
มีนูนเยสแล้วก็หลายๆตัวก็มีอะไรอะไรนะสเตอร์ลิง
บางตัวผมก็อาจจะไม่ค่อยรู้จักชื่อกันหรอกครับก็สุ่มๆพูดเอา
ก็หลายๆตัวก็ไม่รู้จักอ่ะ <laughs> แต่ก็นั่นแหละมาทุกคนเราว่าเราต้อง
ว่า
เอาแล้วแหละถ้าเกิดว่ามันพูดเยอะ ไปมากกว่านี้เดี๋ยว คนที่กำลังดูอยู่เขาจะเซ็งอ่ะ มาเดี๋ยวเราสุ่มเลยดีกว่านะ
โอเค
สุ่มข้างนอกข้างในดี
สุ่มข้างนอก
ข้างนอกเลยเนาะ
ชอบข้างนอก
โอเคไป
ข้างนอกไม่ใช่นอกบ้าน
อ๋ออ๋อ
หมายถึงนอกแพ็คเราไม่ต้องไปเข้าข้างใน
อ๋อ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 
โอ้
โอ้ย แล้วตอนนี้กูอยู่นอกบ้านหรือนอกไหนวะเนี่ย
เริ่มงงเลยไปรีบจบเถอะ
ส่งข้างนอกนะโอเค เดี๋ยวกูขอกดก่อนนะรอบแรกมาดูกันว่ามึงกับกู
โอเค
มือใครจะดวงดี
โอเค
พอนะ
โอเคดิ
ไม่มีสูตรหรอกอ่ะรอบแรกกดไปเริ่ม ปั้ง
ไม่ต้องเล่นสูตรหรอกเสียเวลา
เสียเวลา
เฮ้ย
โอ้โหมีผู้นะมีผู้นะ
มีพุนะมีพุ
เอาเรื่องนะ ยังไง
จะได้ใครครับ
เงี้ยว
มันคือ
ลีกเอิง
ใครวะ
เบอร์99
หมากเชย
มึงดูดิ
คิดว่าวาวิงสก้าเลยเนี่ย
แม่งหน้าดำมาเชียวเลยอ่ะโอ้ย
นะ สี่ดาวอีกโอ้เอาใหม่เอาใหม่ยังไม่ท้อ
พอได้ไหม
อย่าเพิ่งท้อ
โน่นร้อยเพชรกูก็มีค่านะเนาะ เดี๋ยวล็อกไว้ก่อนนะ
โอเค
อ่ะต่อไปตามเบิ้ง
กูนะ
อ่ะ
มาดูใครจะหมานอยู่กันไม่ต้องลีลา
โอเค ไม่มีผู้แต่ไม่เกี่ยวอ่ะกูว่าผู้หรือไม่มีผู้ก็ไม่เกี่ยว
นี่ปุ๊
เมื่อกี้มีผู้ยังได้สีดาว ใคร อังกฤษ
อังกฤษ
เบอร์22ใครวะ อ๋อ
ตัวอันนี้ไบตัน
ที่อยู่ไบตันชื่ออะไรนะ
มิโทมี
มาโตมะ มาโตมะ
อ๋อมาโตมะอ๋อคิดว่ามิโทมี
ไอ้5 ดาวอยู่นะ
ก็สวยนะสวยเริ่มต้นได้ดี
ล็อกไว้
แต่มันเป็นสิ่งที่เรายังไม่ต้องการไง
คือเราต้องการ3ตัวหลักใครมานะ
เมสซี่เอ็มบัปเป้ฮาแลนด์
อ่ะ ครั้งนี้ครั้งของกูนะ ปั๊บปล่อยเลย ดูกันทุกคน
จะได้อะไร
ลุ้นไปพร้อมๆกันครับ ปุ๊บ อังกฤษ
อังกฤษเบอร์2
ใครวะ ใครวะ อยู่แอตตันวิลล่า แต่ไม่รู้ว่าใคร
ถ้าทุกคนรู้ว่าตัวที่ผมได้ชื่ออะไรบ้างก็เม้นบอกกันนะทุกคนนะ
บางทีผมก็ไม่รู้อะจริงๆแต่ก็อยากเล่น มันสนุกอะเนาะลูกผู้ชายเขาก็ต้องเตะบอลกันอยู่แล้วอะเนาะ ตาเบิง
เตะเมียก็ได้
ไหนเมีย
ไม่มี
เจ็บอีก เอาถือบ้างดิกูปวดมือเนี่ย
มาดูกันดูคราวนี้ผมถือหมาน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแปลกๆนะ
เฮ้ยเฮ้ย
มาแนวนี้แปลกๆนะ
ยังไง
แปลกๆนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใครวะ
เบอร์22
ลีกอิตาลีนาโปลี
ใครอ่ะ ทุกคนรู้ก็บอกผมบ้างนะทุกคน
ใคร
สงสัยจะเหมาวะ เหมาปะนนท์
กลับบ้านได้ไหมเนี่ย
อย่าเพิ่งกลับมานี่ก่อน
โอเค หมดเท่าไหร่400นะตาใคร
เดี๋ยวมึง เดี๋ยวค่อยล็อกเดี๋ยวกดแล้วค่อยล็อกดีกว่า
โอเค จะได้ไม่เสียเวลานะ ขอสูตรหน่อยดิ้งนึง ไป400แล้วนะทุกคนนะ เราเสีย400แล้ว เราเสียไป400ทองแล้ว อันนี้ ตัวที่เท่าไหร่อ่ะ
ไอ้ เลีกสเปน
ไอ้นี่นี่ว่า
อ๋อ
กาโตะอะไรนะอะไรนะโคโบ
โคโบ
โคโบ ตอนนั้นมิโตมะนี่ก็โคโบ
ยังนะยังไม่ถึงจุด
เท่าไหร่ละ เราเสียไปเท่าไหร่แล้วเนี่ยทุกคนช่วยผมนับด้วยนะว่าผมเสีย ทองไปเท่าไหร่แล้วอ่ะ
อันนี้5หรือเปล่าอันนี้ครั้งที่500ใช่ป่ะ500เพชร
เดี๋ยวขอไปนับได้ไหม เดี๋ยวรอบกูเดี๋ยวไปนับไปดู ใคร อังกฤษ เฮ้ย
ฮาแลนด์ครับ
โอ้โหทุกคน
หมานครับหมาน
โอ้ไอ้น็อต
ฮะ
มึงแม่งโคตรมือหวานหมานเลยว่ะ
เฮ้ย เอา
ได้ฮาแลนด์ไปแล้วนะหนึ่งตัวที่ต้องการเหลือ
เอ็มบัปเป้
เอ็มบัปเป้กับ
กับเมสซี่ครับ ถ้าได้2ตัวนี้แล้วจบเลย
จบเลย
คลิปนี้คือจบเลย
ปิดเลยจบเลย เดี๋ยวขอดูก่อนว่าเราเสียไปกี่ทองแล้วนะขอแป๊บนึงนะทุกคนนะขอเวลาแป๊บนึง 1 2 3 4 5 6
นับผิด
1
2 3 4 5 6 7
แสดงว่า6เพราะว่าเราสุ่มฟรีไปตัวหนึ่งไง แสดงว่าผมเสียไป6แล้วนะครับรอบนี้รอบที่7นะครับ100ทองครั้งที่7สุ่มแม่งนี้นี่แหละ ไป100ทองครั้งที่7ครับ
ได้เลยไม่เล่นกับทอง
นะ ก็ เนี่ยเหรอ เนี่ยเหรอ สเปน21
บาซ่าเดอะยองครับ
โอ้โห เดอะยอง โอเค ถือว่าก็ไม่ได้เสียหาย ครั้งที่7เราเดอะยองนะทุกคนนะ
ไปเลย
อ่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตเพียง ไม่ต้องพนมมือ
ครั้งที่8ครับ
ลุ้นไปพร้อมๆกัน
ไป
เริ่มหัวร้อนแล้วผมเนี่ย ยังไม่ได้ในสิ่งที่เราต้องการนะทุกคน
ออกเถอะออกเถอะนะพี่โคใจดีกับเด็กแฝดเด้งๆสองคนนี้หน่อยเด้อนะพี่โคนะใจดีกับเด็กแฝดเด้งๆสองคนนี้หน่อยนะ ครั้งที่8ต่อไปครั้งที่9หลอกไปหนึ่งที กดนอก ไปครั้งที่9ครับ เฮ้ย ทำไมสีสวยขนาดนี้วะ หรือ
จะเป็น
จะออกเลย
เอ็มปา
เอ็มปา
เอ็มปาเป้ของเรามาแล้วทุกคน มาจนได้
ออกแล้ว2ตัวครับทุกคน ฮาแลนด์เอ็มบัปเป้เหลือแม็กซี่ ต่อไหมเราหรือพอแค่นี้ หรือยังไง
ยังไงล่ะ
ต่อดิครับ
อ้าว จะไปรออะไรล่ะก็ต่อเลยดิ
ยอมมายอม ต่อไปแม็กซี่ทุกคนลุ้นแม็กซี่ไปพร้อมๆกับผม2คนนะครับทุกคน มึง
คุย
ครั้งที่9มั้ง
มีปุ๊นะมีปุ๊
ทุกคนช่วยนับด้วยนะบางทีผมก็หลงหลงลืมๆเนาะ ตอนนี้ผมไม่นับแล้วนะ ลีกอะไรอ่ะ
ไม่รู้จัก
ทีมอะไรวะปอโต้
ออโต้อ๋อลีกของเปเป้ปอประมุกใช่ไหม ยังไม่ได้อ่ะทุกคนยังไม่ได้อ่ะ อ๋อต่อเลย
ไปแม็กซี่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 
แม็กซี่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 
ออกเถอะออกเถอะ ยังเลยวะ
นายประตูมาเฉยเลย
ไม่ภูมิใจเลยนะ รอบนี้ครับผมไม่ภูมิใจเลย อย่าให้มัน หมดตูดหมดเนื้อหมดตัวเลยนะเอาตามมึง ออกเถอะนะแม็กซี่ออกเถอะ
จะได้เลยทุกคนจะได้เลย ไม่ work ดูแล้วไม่ work นะ
เฮ้ยขอให้ work ดิแม็กซี่มาแม็กซี่ลีกเลยวะ สเปน
ไอแอฟริกาอะไร
โอ้ยมา
ยัง ไม่ได้อะทุกคน
กดแล้วไม่รอแล้วทุกคนผมไม่รอแล้วนะ
หมดเยอะแล้วทุกคน
โอ้ย ทำไมวะฮาแลนด์เอ็มบัปเป้ยังออกแม็กซี่จะไม่ออกวะขอสูตรหน่อยนะทุกคนผมขอเล่นสูตร สักครั้งหนึ่ง 1 2 3 4 5 6ครั้งที่7สูตรโดแม็กซี่ออก
จันดิ สงสัยจะไม่ออกนะ
เฮ้ยจะไปว่าอย่างนั้นยังไงเนี่ย ปื๊ด อิตาลีเบอร์6นะทุกคนกดเลยไม่รอแล้ว
เฮ้ย
กดเลยเอาน็อตตามมึง
อะไรวะ เฮ้ย
เฮ้ยแม็กซี่ออกยากจังทำไมแม็กซี่ออกยากจังพี่โค
พี่โคนี่เกลืออีกอะ
อย่าเกลืออย่าเกลือพี่โคอย่าให้เกลือเค็มปีหมดแล้วนี่ นะ
อังกฤษ ดีเคนไลท์
ดีแคนไลท์นะ ไปต่อหรือจะพอสำนีดีวะ มันก็ต้องไปต่อสิ
จัดดิ
เสียมาขนาดนี้แล้วพี่โค ไป ใจดีกับผมสองคนเถอะพี่โคนะ
มีแต่พลุนะ มีแต่พลุ
แม็กซี่
ยังวะ
กดเลย รีบแล้วรีบแล้ว4 ดาวด้วยเอา
คิดว่าครั้งนี้แหละได้
คิดแล้วใช่ไหม
คิดแล้ว มันอยู่ในหัวแล้วทุกคน
เฮ้ย
คอยเด้อ
มึงมองเห็นเลยเหรอ
เห็นเลยหลับตาปุ๊บ คือใช่อ่ะ
นายลองหลับ หนึ่งหลับแล้วค่อยลืมนะหนึ่งสอง
1 2 3
อังกฤษ
ซอน
ซอน
ได้ตัวเร็วแสงมาอย่างน้อยเนาะ
เมื่อไหร่แม็กซี่จะออก
ทำไมยังไม่ออกวะทุกคน
หรือว่า
เมสซี่จะเป็นตัวสุดท้ายเอาต่อลุย
เป็นยังไงนี่ มีหมุนด้วย
มีหมุนสงสัยเน็ตเริ่มไม่ดี
ไป
ไม่ยอมแพ้ง่ายทุกคน นี่นายก็น่าจะไม่ใช่อ่ะ
ให้มันใช่ซะสิดิมึงจะไม่น่าไม่ใช่อย่างเดียวเลย มอส อังกฤษ31ใครอีกเนี่ย
ตัวที่
ยิงแมนยูไหมเนี่ย
แฮตต้องมันได้เลยนะ
แอนตันมิล่า
1 2 3 กด
อะไรมึงเนี่ย แม็กซี่ออกยัง เบอร์9
ดีเ
เคน
คนร่างนี้ก็น่าจะดี
เคน
ใช่ ไม่รู้
แต่ไม่ต้องการไง ต้องการอยู่3ตัวออกไปแล้ว2ออกไปแล้ว2เหลืออีก1แมสซี่ ทำไมมันยากเย็นจังเนี้ย
เริ่มหมดละ
เหลือกี่ตัวแล้วผมขอนับแป๊บนึงนะ ก็เดินมากี่ตัวอีกละ1โห ข้างบนเหลือแม็กซี่ตัวเดียว นอกนั้นได้หมดแล้ว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4
เหลือ14ตัว
14ตัว
14ตัว
ออกตัวที่เท่าไหร่ รอชมครับ ไปเลย กดข้ามเลย ไม่รอแล้ว จบตัวที่14กูรู้อย่างนี้กูกดข้ามตั้งนานแล้ว
จบตัวที่14ทั้งหมดเสียไป14ก็ 1,400 เพชร
ใช่ไหม
จบตัวที่14ก็เสียไปแค่ 1,400 เพชรทุกคน
ถูกไหมถ้าถูกก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะว่าผมแพ็คนี้ผมได้3ตัวหลักสำคัญเนี่ย
ถูก
อะไรนะ
หมดไป 1,400 เพชรไง 1,400
นั่นแหละให้ทุกคนบอกให้ทุกคนเม้นต์มาบอกมาผมก็ไม่รู้กูอยากฟังจากทุกคนอ่ะไม่อยากฟังจากมึงเหรอ
คุ้มไม่คุ้มเม้นมา
แต่สำหรับผมคิดว่า
อยาก
ถือว่าคุ้มอยู่นะ
คุ้มเหรอ
ผมว่าคุ้มอยู่นะ
คุ้มก็ได้
ทำไมทำหน้าตาไม่เหมือนไม่คุ้ม ล็อกไว้ก่อน โอ้โหทุกคน
กว่าจะได้นี่กลืนน้ำลายไปหลายเอือกนะ โอเคเนาะไม่มีอะไรมาก
ไม่มีอะไรมากก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิป แฝดน๊อตโน๊ตเด้งๆจนจบนะครับขอบคุณที่ติดตามผมสองคนมาโดยตลอดนะครับแล้วก็แพ็คนี้ก็นั่นแหละก็อย่างว่าผมยอมเสียทองเพื่อ3ตัวนี้ นะ ก็ได้มาครบทั้ง3ตัวก็ขอบคุณมากๆทุกคนที่สนับสนุนและ support ที่ให้กำลังใจ ผมตลอด ที่สำคัญ แพ็คหน้า เอ้ย ยัง เหลือ ID มึง ยังเหลืออีก ID นะทุกคน
ใช่
ID ผมสุ่มไปละเหลือ ID บักน็อต
เดี๋ยวมาดูกันว่าจะไอดีผมนี่มันจะเกลือขนาดไหนหรืออา
จะเค็มจะเกลือขนาดไหน
จจะดวงดีก็ได้โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ
ใช่ครับคลิปหน้ารอติดตามครับ
เด้งเด้ง จบแบบ เด้งเด้งเอาจบดี
เด้งเด้ง
เด้งเด้ง
เด้
เด้งเด้ง
เด้